จ้า
ค่ะ
พี่นุกวงพาไป Mobile World Congress ต่อครับ
ครับพร้อมเลยนะฮะเดี๋ยววิ่ง100
อ่า
เมตรต่อนะฮะ
ครับ
เดี๋ยว
ครับไปข่าวแรกครับผม
ครับ
โนเกียครับเปิดตัว 4 รุ่นละครับเตรียมพร้อมตะลุย
โอ
โอ้
ตลาดโลก้ครับ
มาแล
มาแล้ว
มาแล้วเปิ
้
โนเกีย
ดด้วยโนเกีย
ว
6 หลังจากที่เปิดตัวในจีนขายไปล้านกว่าเครื่องภายใน
ฮะ
23 วินาที
ครับ
ฮะ
มาเปิดสู่ตลาดโลกครับ
23 วินาที
ฮะ
นะฮะมาคราวนี้นะครับจัดเป็นสีดำ Black Arte ครับ
โอ้ยสีดำ
นี
จัดเต็ม่เลยนะฮะตัวโนเกีย
สวย ค่ะ
6 สเปคเป็นอย่างนี้ครับผมหน้าจอ
ครับ
5.5 นิ้ว Full HD
ครับ
นะครับกล้อง 16 ล้านบวก 8 ล้าน
อืม
16 หลังนะฮะด้านหน้า 8 ล้าน
อืม
ค่ะ
นะครับข้างหน้ามีปุ่ม Fingerprint Scan
ครับ
นะครับแล้วก็แรม4 กิกนะครับใช้ CPU Snapdragon 430 Octa Core
เอ้า ทำไมจุ๋มจิ๋ม
ใช่แบบ
นะครับ
อะครับ
คือถ้าเป็นเวอร์ชันที่ขายในจีนใช้แรม 3
อ่า
ค่ะ
มานี้ใช้แรม 4 แล้วมีสี Black Arte สวยงาม
นี่
แบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมครับ
ครับ
สนนราคาคาดว่าอยู่ประมาณสักหมื่นต้นๆนะฮะ
หมื่นต้นๆจารย์สุประ
อ่าหมื่นต้นต้น
นะครับผมนะฮะ
เดช
430นะ
อีกตัวครับ Nokia 5 ครับ Nokia 5 คู่แฝดกันไปเลยนะฮะ หน้าจอเล็กลงมาหน่อย 5.2 นิ้ว
ค่ะ
HD ครับ
ครับ
กล้อง 13 ล้านบวก 8 ล้านครับ กล้องหลัง 13 นะฮะถ่ายภาพสวยงามนะครับ
ฮะ ครับ
แรม2กิกครับนะฮะแล้ว Snapdragon 430 ตัวนี้พูดง่ายๆว่าเป็นตัวย่อมลงมา
ครับ
คาดว่าจะอยู่ประมาณสัก 7-8,000 บาท
อื
อืม
แบตเตอรี่
อ๋อ
ม
3,000 มิลลิแอมนะครับ ใช้ CPU ของ
ค่ะ
Qualcomm ด้วยเป็น Octa-Core
ครับ
430 นั่นเองนะครับ
ครับ
ส่วนตัวน้องเล็กครับ Nokia 3 ครับ
ฮะ
ตัวนี้คาดว่าจะอยู่ราคาประมาณสัก 5-6,000 บาท
โอ้
อ๋อ
หน้าจอ 5 นิ้ว HD ครับ กล้อง 8 ล้านบวก
ครับ
8 ล้านนะฮะ
ฮะ
8บวก 8 เลยนะครับ
ครับ
แรม2กิก CPU ใช้ตัว MediaTek MT 6737 เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับแต่เป็น
อืม ครับ
4G นะฮะ
ครับ
แบตเตอรี่ 2,650 มิลลิแอมนะครับ
โอ้โห
อ๋อ
ทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็น build เลยนะ เป็น
ฮะ
ค่ะ
body ที่เป็น unibody
ครับ
ใช่
build ในตัวนะครับ แล้วก็ใช้ซิมเป็น dual SIM
นี่
อืม
ถอดแบตไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสไตล์รูปแบบของการดีไซน์ใหม่
ครับ ครับ
ใช้ Android Nougat ทั้งเสียงทั้ง 3 ตัว
โนเกียยุคใหม่เป็น Android
โหได้ Android 7 มาเลย
อ๋อใช่
แล้ว
นะฮะ
อืม
นะฮะ
ก่อนจบนะฮะทาง CEO มีทำเป็นเล่นมุกนะ ฮะ
One more thing
ลืมไปนึกว่าจะจบงานแล้วนะฮะยังมี
ฮะ
อ่า
กลับมาครับเปิดตัวโนเกีย3310 ครับ
เย้
นี
ยกลับมา
่
นี่ครับ
แล้วขวัญใจผมโนเกีย 3310
3310 ในเวอร์ชั่นของปี 2017 นะครับ
โอ
ฮะ
ซึ่งนะฮะมีเรียกว่าล้อดีไซน์มาจากต้นฉบับ
้ ค่ะ
ดูมันสิ
ที่จะเป็นขาวดำ
นี่
บางอันนี่เป็นจอสีหน้าจอใหญ่กว่าเดิมคือ 2.4 นิ้วนะครับ
ค่ะ
น่ารักมาก
แล้วก็เป็นปุ่มกดนะฮะ
ฮะ
สามารถรองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออก
ค่ะ
ฮะ
ส่ง SMS
ฮะ
มีอินเทอร์เน็ตได้ในตัวนะฮะ
เหรอฮะ
และมีกล้องด้านหลัง
อ๋อ
2 ล้าน memory ในตัว
เออ
16 กิกนะมีเกมงู
โอ้ เฮ้ยเกมงู
นี่เกมคลาสสิก
ที่ advance กว่าเดิม advance กว่าเดิมเป็นงูน่ารักเป็นป้อมๆนะฮะ
โอ้ย นี่ระลึกชาติกันเลยเนี่ย
มีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับ
ฮะ
น่ารักมากเลย
ผมนะฮะและแบตเตอรี่เนี่ยก็เยอะทีเดียว
ครับ
นะแบตเตอรี่นี่เขาบอกประมาณ 1,200 มิลลิแอม
นี่
นะครับ 1,200 มิลลิแอมนี้เขาบอกว่าเพิ่ม สามารถ standby ได้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ประมาณ 744 ชั่วโมง
โอ้ย
โอ
โอ้โห
นับเป็น้ชั่วโมงด้วยเป็นนับ
นะฮะ
744 ชั่วโมง
เป็นวันด้วยงงเลย ไม่รู้จะ
หารไป
มันบวก
บอกกัน
ก็ประมาณสัก
กันอีก
30กว่าวันเนี่ย
เดือนหนึ่ง
นะครับ
อ๋อ
ได้
แล้วก็ talk time 22 ชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
อ่า
ถ้าฟังเพลงได้ 51 ชั่วโมงต่อเนื่อง
ค่ะ
โอ้โห
ใส่การ์ดได้
โอ้
32 กิก
โอ้โห
อ๋อ
อะไรก็ดีไปหมด
ซื้อมาเป็น MP3 แหละง่ายดิ
<laughs> ซื้อไปฟังเพลง
อะไรก็ดีไปหมด
เลย
สีอย่างเดียวครับรองรับ
ฮะ
GSM เท่านั้นนะฮะไม่มี
อ้าว
อ้าว
3G ไม่มี
อ้าว
4G นะครับ
อ้าว
ว้าว
เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ซื้อ
มันก็
แล้วบ้านเราทำไงฮะ
แล้วเล่นเกมงูแล้วกัน
บ้านเรา
ใส่ฟังเพลงเยอะ
บ้านเราก็ใช้สักพักหนึ่ง
ก็ใช้ซิมใช้บริการ 1,800 dtac
ได้อยู่ครับ
ใช้ได้ถึงเดือนกันยาปี
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่อั้น
2018
นะฮะ